ก็ขอกราบสวัสดีคนไทยที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะครับคำถามที่หนึ่งมาจาก ยอดนักสืบสุด XD Epic นะ Q&A ครับ มีแฟนยังและอายุจริงๆ คืออะไร แล้วชื่ออะไรครับ อ๋อ อายุ7ครับ อ๋อ จริงๆ แล้วก็ไม่มีแฟนนะครับ ชื่อกันครับ ครับ นี่นะ มันมีถาม Q&A กี่ขอบเล่น Roblox ไหม ฮะ คืออะไรวะ กี่ขอบเล่น Roblox ไหม กี่ขอบเล่น พี่ชอบเล่น Robux ไหม Roblox เออ Roblox ชอบครับ ชอบ ชอบครับ ชอบ ชอบเล่น Roblox โอเคนะ ชอบเล่น Roblox มาก แต่ไม่ได้ค่อยเล่นนะ เออ แต่อันนี้มันไม่แบ่งให้คนอื่นถามเลยอ่ะ เออ คนนี้ทันจีโร่ครับ เนี่ย มันไม่แบ่งให้คนอื่นถามเลยเนี่ย เออ แล้วเนี่ย บางทีอาจจะตอบไม่หมดนะครับ นี่ผมก็ได้คอมเมนต์ไว้แล้วนะ บางทีอาจจะตอบไม่หมดนะ เดี๋ยวผมจะทำ EP 2มาในตอน 20 ผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอ้ย 19 ก็ได้นะ เดี๋ยว EP 2มาดีกว่า EP แรกนะ นี่คือ EP แรก พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ EP ที่1แล้วผมจะทำคลิปตอบคำถามอีกเช่นเคยนะ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดนะ ไม่กด ดูดีใช่ไหม ก็มีบอกในคลิปนั่นแหละ ไม่กดอะไรนะ อะไรตายนะ อะไรตายนะ อะไรนะ อะไรนะที่มันเป็นสัตว์อะอะไรนะที่มันเป็นสัตว์อะที่ต้องตายอะฮะอะไรนะ ก็อย่างเป็นนี้ชุบโดน โดน เดี๋ยวผมจะตอบให้นะก็แค่ผมไม่ได้บอกนะ ชื่อ เอาไปเดากันเอาเองนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูintro ปิดคลิปกันเลยเฮ้ย